OKyouLIKEs.
สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกท่านไปพบกับ ยี่สิบห้า อันดับภาพฮาๆกวนๆที่ถ่ายไว้ได้อย่างถูกที่ถูกเวลา พอดี <laughs> ก็ไม่รู้นะครับว่าเป็นเพราะความบังเอิญหรือว่าเพราะอะไรกันแน่ แต่ที่แน่ๆเชื่อว่าถ้าได้ชมกันแล้วเนี่ยต้องมีรอยยิ้มกันอย่างแน่นอน ไปชมกันเลยดีกว่าครับ โอเค ยูไล
อันดับที่ ยี่สิบห้า ภาพนี้เห็นแวบแรกก็ทำให้ตกใจว่าผู้หญิงคนนี้กำลังยืนอยู่บนพรมวิเศษ แต่ความจริงแล้วมันเป็นเงาของเสาธงที่ลวงตาเราให้คิดแบบนั้น
ต่อให้เชือกวิเศษผูกเราไว้เหนี่ยวรั้งให้ตายคงได้แค่ตัว
เฮ้ย มั่วแล้ว พรมวิเศษไม่ใช่เชือกวิเศษ อันดับที่ ยี่สิบสี่ ว้าย นี่มันแมวหรือไส้เดือนกันแน่เนี่ย ทำไมตัวมันยาวอย่างนี้ ฮ่าฮ่าฮ่า แต่ความจริงแล้วนี่คือลูกแมวสองตัวที่กำลังเล่นไล่จับกันอยู่เท่านั้นเอง น่ารักจริงๆ อันดับที่ ยี่สิบสาม ภาพนี้ก็เป็นภาพน้องแมวน่ารักอีกเช่นกัน ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันเป็นพี่น้องหรือว่าแฟนกันแต่ที่แน่ๆด้วยความเหมาะเจาะของเวลาที่ทำให้ทั้งคู่มาม้วนหางใส่กันจนเป็นรูปหัวใจ มันช่างดู in love จริงๆ อันดับที่ ยี่สิบสอง นี่คือช่วงเวลาสำคัญที่สามารถถ่ายภาพนี้ไว้ได้พอดีเลย ในขณะที่หนูน้อยคนนี้เอามือไปแตะที่ลูกโป่งฟองสบู่ และมันก็แตกทันที ซึ่งดูแล้วก็ทำให้นึกถึงพลังคลื่นเต่าของซุนโงกุลจริงๆ อันดับที่ ยี่สิบเอ็ด ว้าย นี่มันหัวปลาต้มยำ ไม่ใช่ หัวปลาหม้อไฟ ไม่ใช่ มนุษย์หัวปลาถูกแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า และนี่ก็คือความบังเอิญของการถ่ายภาพใต้น้ำ ซึ่งเป็นที่มาของภาพมนุษย์หัวปลา อันดับที่ ยี่สิบ เมื่อตะกี้นี้ก็มีมนุษย์หัวปลา แล้วยังจะมีมนุษย์หัวม้าอีกเหรอ หรือว่าโดนม้ากินหัวขาด ฮ่าฮ่าฮ่า ก็คงไม่ใช่ทั้งสองอย่าง แค่หัวเขาอยู่อีกฝั่งหนึ่งของหัวม้านั่นเอง เอ๊ะ หรือว่านี่คือพรีเซนเตอร์หม้อตาหัวม้าลาย
ประทับคุณค่า ประทับตราหัวม้าลาย
อันดับที่สิบเก้าอ้าวเมื่อตะกี้นี้ม้ากินหัวคนยังไม่พอม้ายังจะกินม้าอีกเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่าแหมเล่นเอาเสียตกอกตกใจหมดเลยที่แท้มันก็เป็นแค่ม้าอีกตัวที่ยืนอยู่ข้างๆกันนั่นเองซึ่งดูได้จากเงานะ อันดับที่สิบแปดนี่มันคนครึ่งม้าเซนทอร์อย่างที่เคยเห็นในเทพนิยายใช่ไหมเนี่ยคิดไปได้นะ ฮ่าฮ่าฮ่าก็แค่เจ้าสาวในชุดสีขาวที่นั่งอยู่บนม้านั่นเองสงสัยเจ้าบ่าวคงจะชอบม้า
ชอบไหมชอบมารูปร่างหน้าตาแบบนี้ถามหน่อยเถอะพี่ชอบมาชอบมาชอบมา
เฮ้ยมั่วอีกแล้วชอบไหมไม่ใช่ชอบม้า อันดับที่สิบเจ็ดภาพนี้เห็นแล้วก็อดที่จะอมยิ้มไม่ได้เลยจริงๆว่าพ่อบาร์เทนเดอร์หนุ่มสุดแมนท่านนี้ทำไมช่วงล่างถึงได้อ่อนแอนอรชรขาเรียวสวยเสียขนาดนี้ที่แท้มันก็แค่เงาสะท้อนของกระจกนั่นเอง อันดับที่สิบหกนี่คือชายคนหนึ่งซึ่งกำลังก้มผูกเชือกรองเท้าอยู่ที่ป้ายรถเมล์แห่งหนึ่งซึ่งเขาหารู้ไม่ว่ากำลังจะถูกลอบทำร้ายด้วยลูกถีบสกายคิกแบบประชิดตัว <laughs> มันช่างเป็นความบังเอิญที่ดูแล้วฮาจริงๆ อันดับที่สิบห้าใช่เลยนี่คงจะเป็นสุดยอดซุปเปอร์ฮีโร่ตัวจริงมิสเตอร์แฟนตาสติกจากเรื่อง Fantastic Four สี่พลังคนกายสิทธิ์ที่ยืดหดตัวได้แน่นอน <laughs> แหมก็แค่คนสองคนที่เขาเล่นสไลเดอร์ด้วยกันเท่านั้นเอง อันดับที่สิบสี่เฮ้ยเอ็งนั่นมันไม่ใช่ลูกบอลนะเว้ยเฮ้ยนั่นมันรูจมูกข้าดูสิแย่เข้ามาได้ไม่รู้ว่าไปจกอะไรมาหรือเปล่ากลิ่นเค็มๆนะเอ็ง <laughs> และนี่ก็คือภาพฮาๆของการแข่งขันบาสเกตบอล เอ็น บี เอ อันดับที่สิบสามและนี่ก็คงจะเป็นภาพของสาวน้อยจอมพลังที่กำลังอุ้มแฟนหนุ่มอยู่แต่เอ๊ะทำไมขาของผู้ชายดูแปลกๆอ้าวลองดูให้ดีๆอีกทีตกลงใครอุ้มใครกันวะเนี่ยหาหางงงๆดีเหมือนกัน อันดับที่สิบสองและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความบังเอิญของใครที่ไหนก็ไม่รู้ที่เดินผ่านไปมาบนท้องถนนส่วนไอ้คนที่ถ่ายนี่ก็ดันเผือกถ่ายไว้ได้ซึ่งมาดูที่เงาแล้วก็เหมือนกับว่าเขากำลังจะจูจุ๊บกันเลยดูสิแม้แต่หมายังงง อันดับที่สิบเอ็ดเฮ้ยไอหมาบ้าที่อื่นมีตั้งเยอะตั้งแยะเอ็งไม่มีที่จะฉี่แล้วหรือไงวะต้องมาฉี่ใส่ปากข้าเนี่ย ฮ่าฮ่าฮ่าพูดให้ตายยังไงหมามันก็คงไม่รู้เรื่องหรอกนะหมาจะเยี่ยวโว้ยใครไม่เกี่ยวก็ถอยไป
ใครไม่เกี่ยวกับทอยป่า ไม่ใช่เรื่องของใคร คนเก่าที่เคยคบลึกซึ้งลึกซึ้งมันมีเรื่องคาหัวใจ
อันดับที่สิบนี่คงเป็นวันหยุดพักผ่อนที่ได้นั่งตกปลาอย่างสบายใจของสาวสวยท่านนี้ฮะอะไรนะสาวสวยเหรอว้ายทำไมผู้หญิงมีหน้าเป็นหมา ฮ่าฮ่าฮ่านี่ไอตูบเข้าใจยืนได้ถูกที่จริงๆเลยนะแก อันดับที่เก้าว้ายเจออีกแล้วมนุษย์หน้าหมาแถมตัวทั้งดำทั้งใหญ่ดุดันน่ากลัวมากๆดูสิช่างโผล่มาได้อย่างเหมาะเจาะถูกที่ถูกเวลาจริงๆเล่นเอาซะตกใจหมดเลย อันดับที่แปดอันนี้ก็ยังคงไม่พ้นเกี่ยวกับเรื่องหมาหมาอีกจนได้รู้นะว่าคิดอะไรอยู่จะบอกว่าผู้หญิงคนนี้ปากหมาใช่ไหมล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าก็แค่หมามันมายืนบังเฉยๆไม่ได้เป็นคนปากหมาสักกันหน่อยนะ อันดับที่เจ็ดยังไม่หมดยังมีอีกกับเรื่องของหมาหมาต้องอันนี้เลยหมาพ่นไฟดูแล้วอย่างกับมังกรพ่นไฟเลยนะ ฮ่าฮ่าฮ่าคิดไปได้หมามันคงอยากจะบอกว่ากูไม่รู้เรื่องกูแค่นอนหาวเฉยๆ อันดับที่หกยังยังไม่หมดหมาของเรามากันหลายตัวเลยวันนี้กับหมาวิชาตัวเบาเดินบนน้ำได้ไม่รู้ว่าไปฝึกจากสำนักไหนมาแต่อยากจะเห็นภาพหลังจากนี้จังคงจะเปียกเป็นลูกหมาตกน้ำแน่ๆ อันดับที่ห้านี่มันตัวอะไรกันเนี่ยหรือว่าจะเป็นเพกาซัสม้าบินในตำนานแต่เอ๊ะคงไม่ใช่แล้วนี่มันกวางนี่นาและถ้าลองดูให้ดีๆอีกทีก็จะเห็นนกตัวใหญ่ที่อยู่ด้านหลังนั่นเองงั้นก็ขอมอบเพลงนี้ให้เลย
ฉันจะบินโดยที่ไม่ต้องมีปีกฉันจะบินใครจะบินไปด้วยกัน
อันดับที่สี่เฮ้ยสวัสดี เป็นยังไงบ้าง สบายดีแม่ไอ้ฉลามเพื่อนรัก มาไฮไฟทักทายกันหน่อยสิ วันนี้ได้ไปไล่งับใครมาบ้างหรือยัง หวังว่าแกคงยังไม่หิวนะ โน่นโน่นไปเลย ไปกัดไอ้คนถือกล้องนู่น อันดับที่สามภาพนี้เหมือนเป็นการหยุดเวลาได้อย่างเหมาะเจาะ ซึ่งทำให้เราได้เห็นรายละเอียดของคลื่นในทะเลที่ซัดขึ้นมากระทบกับพื้นทรายที่ทำให้เกิดความรู้สึกอัศจรรย์อย่างบอกไม่ถูกจริงๆ อันดับที่สองภาพนี้หลายคนอาจสงสัยว่ามันคืออะไร หมวกเหรอ หรือว่าถุงพลาสติกแต่ความจริงแล้วมันก็คือน้ำที่ถูกเทใส่บนหัวเด็กคนนี้นี่เอง เรียกว่าถ่ายภาพได้พอดีอย่างไม่น่าเชื่อเลยจริงๆ และนี่ก็คืออันดับที่หนึ่งกับภาพของหนูน้อยน่ารักที่กำลังถูกโยนขึ้นไปบนอากาศโดยคุณพ่อ ซึ่งขณะเดียวกันด้านบนก็มีนกบินผ่านมาพอดี จนทำให้รู้สึกเหมือนว่านกกำลังนำเด็กมาทิ้ง และก็มีคนรอรับอยู่พอดีเลย
รอรับได้เลย ไม่เคยบิดพลิ้ว
หากวันนี้คุณยังไม่รวยพอ ลองหมุนคอไปดูเด็กที่ขอทาน หากยังบ่นไม่สวยหล่อทรมาน ลองมองดูคนพิการที่คลานเดิน คุยกันท้ายคลิปวันนี้นะครับ พี่ก็จะพูดถึงสถานที่หนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นสถานที่ที่จะทำให้เรานั้นน่ะได้ประสบการณ์แปลกๆใหม่ๆในการถ่ายรูปนะครับเออและที่นั่นก็คือพิพิธภัณฑ์ Art in Paradise นะครับ ซึ่งตั้งอยู่ที่เอสพนาดรัชดานะครับ ที่นั่นก็จะเป็นที่ที่เขาวาดรูปแบบว่าต่างๆนานาเป็นแบบสามมิติด้วยนะครับ เป็นวิวแบบว่าเหมือนกับเราเนี่ยอยู่ในเกลียวคลื่นเข้าไปถ่ายนี่โอ้โหเหมือนมากเลย มีทั้งแบบเป็นเหมือนกับ สถานที่ทั่วโลกเลยนะครับ ให้เราเข้าไปถ่าย ซึ่งทำให้เราได้ประสบการณ์ใหม่ๆ เป็นรูปภาพแปลกๆที่เราไม่เคยถ่ายจากที่ไหนมาก่อน ก็ค่าเข้านี่พี่ถ้าพี่จำไม่ผิดก็ประมาณคนละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ ก็ถือว่าไม่แพงนะครับสำหรับ สถานที่ที่เราประทับใจที่เราจะเก็บไว้สักครั้งกับรูปถ่ายสวยๆนะครับ ซึ่งพี่ก็เคยไปมาตอนนั้นที่ไปนี่ก็เมื่อสองปีที่แล้วนะครับเนี่ยก็ตอนนั้นก็ถ่ายไว้เยอะเลยหลายรูปเลย แต่ตอนนี้มันเหลือแค่สองรูปนะครับเนี่ยรูปนี้ รูปที่ถ่ายกับแมวนี่นะ แล้วก็อีกรูปนึงเนี่ยพี่ปรางเนี่ยถ่ายด้วย ตั้งแต่ตอนนั้นยังตัวนิดเดียวเอง <laughs> โทรศัพท์พี่มันพังไปแล้วไง ถ้าไม่พังนะโหก็คงมีมาให้ชมกันเยอะกว่านี้นะครับ และน้องๆล่ะเคยไปหรือเปล่า หรือว่ามีที่ไหนที่มีทำให้เรารู้สึกได้ประสบการณ์แปลกๆใหม่ๆในการถ่ายรูปก็เอามาเล่าให้กันฟังนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับคลิปนี้สนุกไหม ถ้าคุณชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นี่เลยฝั่งนี้เป็นกำลังใจให้กัน และที่สำคัญเลย นี่ตรงนี้เลยกดเลย Subscribe นะครับ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ มีอะไรก็แนะนำบอกกันได้เช่นเคยนะครับ ทางช่อง OKyouLIKEs แล้วก็อย่าลืมติดตามกันผ่านทางเพจของ Facebook OKyouLIKEs ด้วยนะครับ เข้าไปกดถูกใจกันด้วยล่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ